Yeah, you're looking at the truth, the money never lie. No, I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn. Know you wanna ride now. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. Can you sick of all those other imitators? Don't let the only real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. I'm the one, yeah. Ooh, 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 I'm the one, ooh, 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 I'm the only one, ooh, ooh, I'm the one, ooh, ooh, I'm the only one.
Yeah, yeah, Quavo. I'm the one that hit that same spot. She the one that bring them raindrops. We go back, remember Chris Cross and hopscotch. You the one that hold me down when the block's hot. I make your dreams come true when you wake up. And your looks just the same without no makeup. Had to pull up on your mama, see what you made of. Ain't gotta worry about them commas, cause my cake up. You can ride inside my life on that fame bus. Cause I promise when we step out, you'll be famous. Modern day Bonnie and Clyde, what they named us.
All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go up. And they say,
Now watch me whip, kill it. Now watch me nae nae.
Okay.
Now watch me whip, whip. Watch me nae nae.
Why me do
Now watch me whip, kill it. Watch me nae nae.
Okay.
Now watch me whip, whip. Watch me nae nae.
Can you do
Now watch me whip.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องแหม่ม
สวัสดีค่ะพี่ต้น
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พี่ๆที่ติดตามในช่องทุกๆคนนะคะ
<laughs>
วันนี้มากับคลิปเรียวๆ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วรถอะไรก็ไม่รู้
รถเล็กๆ ราคามินิมินิ ราคาน่ารักน่ารัก เมื่อวานมากับรถคันใหญ่ๆ วันนี้มากับรถคันเล็กๆเอายังไม่ลงเหรอ
เมื่อวานยังไม่ได้ลงเว้ย เออตัดไม่เสร็จเลย อ๋อ
อ๋อ โอเค
ลงคลิปนี้ก่อนดีกว่า เล้าใจทุกคันเนี่ยคราวเนี้ย
เล้าใจก่อนเลยราคา
เออหลักหมื่น
หลักราคาหลักหมื่นราคาจับต้องได้
หลักหมื่นแบบ ยังไงอ่ะ เอาแม่มขายเถอะ
เอาราคาหลักหมื่นแต่คุณภาพก็ไม่ได้น้อยหน้าหลักแสนแล้วค่ะ
คุณภาพก็ตามราคาครับพี่ๆ
ไม่คุณภาพก็ดีแต่แค่มันเป็นรถที่ที่เต็นท์เรามีแค่นี้ค่ะ เราก็เลยเอามาขายแบบมัดรวมกันเลย มัดทั้งสามคัน
อันนี้แบบรับเทิร์นบ้าง
ใช่
ช่วยเหลือบ้าง
รับเทิร์นมาส่วนมากรับเทิร์นจากลูกค้าลูกค้าเอารถมาแลกค่ะ เราก็
อะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับ
ต้องรับไว้ คันนี้เป็นตรงฟง
ปีอะไรน้องแหม่มคันนี้ ปีห้าเก้านะครับ
ปีห้าเก้า
รถคันนี้ปี ค่อนข้างใหม่ นะครับ เป็นรถค่อนข้างใหม่เดี๋ยวนะจะพูดอะไรลืมแล้ว
หน้าตามันแปลกๆนะเราไม่ค่อยเห็น
รถใหม่สามแสนกว่าบาทนะพี่ๆพูดเล่นไป
เออซื้อใหม่ป้ายแดงสามแสนกว่า
รถใหม่สามแสนผมขายเลยแปดหมื่นห้า
ราคาวันนี้อยู่ที่แปดหมื่นห้าราคาวันนี้นะคะ
เล่มเรียบร้อยถูกต้องเพิ่งเอาออกจากไฟแนนซ์มา
ใช่ค่ะ
ลูกค้าก็ดันมานะเข้าไฟแนนซ์อีกนะ แต่จะเล่มบีแล้วผมปิดมาเรียบร้อยนะครับ คันนี้ขายอยู่แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าค่ะ
ส่งได้โอนได้นะครับ
เอกสารครบ เอาไปโอนเองก็ได้นะคะ
เออโอนได้ทั่วประเทศไทยอะคันนี้ได้หมดนะครับถูกต้อง
ใช่โอนได้ทั่วประเทศเลย ขับรถโอนง่ายๆเหมือนกระบะทั่วไปเลยเหมือนรถเล็กทั่วไป
โอนไม่ได้ขับมาเลยหรือรับซื้อคืนให้นะครับ
นึกว่านึกว่าจะโอนให้เขา
เออโอนให้ก็ได้ไงก็ถ้าไปโอนไม่ได้ก็มาคืนได้ไง
โอนให้
ก็มันโอนได้ล้มถูกต้อง
คันนี้ตรงฟงนะคะ ปีห้าเก้า
เนี่ยภาษีปีหกเจ็ดด้วยเป็นไง
เอาภาษีเพิ่งต่อมา ภาษีเพิ่งต่อมาเลย
อ่ะ
ซื้อมาก็ต่อภาษีเลย
เอ อสามแสนกว่าบาทนะพี่พี่ทำเป็นล้อเล่นไปป้าแดงอ่ะ
ขนของไปตลาดได้อยู่นะคะ มีตู้เห็นไหมตู้
เออ
ตู้ไว้เก็บของตู้มันก็กว้างนะข้างใน
มันเท่าๆกันกับแครี่อ่ะ
ใช่
รถมันสสไตล์เดียวกัน นะครับ เอาไปขนของตลาดนัดวิ่งใกล้ๆอะไรเงี้ยวิ่งไกลก็ได้มั้งไม่รู้ลูกค้าเขาใช้อยู่นะ
แล้วแต่พี่ๆชอบว่าจะชอบตรงฟงหรือแครี่ ส่วนแครี่คันนี้
เออ
ปีอะไรนะพี่
คันนี้ปีหกเอ้ยไม่ใช่เว้ยปีห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ดคันนี้ขายหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท ราคาอาจจะต่างกันเพราะว่ารถ
ตามธรรมดาครับแบรนด์ซูซูกิมันดีกว่านะครับมันเข้ามาทำตลาดก่อนแล้วซูซูกิเนี่ยก็มีอะไรเยอะ
อะไหล่ค่อนข้างหาง่าย
ซ่อมไม่ยากเครื่องทนอันนี้ก็
ค่ะ มันก็มีอะไหล่แต่แค่มันก็หา
ไม่รู้แล้วแต่บุญแต่กรรมเออเอามี
มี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  อะไหล่มีขายเหมือนกัน
มีพี่มีมี
มี
ซื้อซื้อก็มีอ่ะมีรถให้ขายอ่ะ อะไรก็
<laughs>
<laughs> มีมั้งนะก็มันก็มีรถนี่มันมีป้ายแดงขายอยู่นะ
มี
โอเคอยู่นะ
ภายในเขาก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะถ้า
ในสภาพดีคันนี้สองแสนโลมั้งเนี่ย
สภาพดี อืม
สองแสนห้าป้ายแดงมือเดียวสองระบบนะครับ มีระบบกู้กับระบบไม่กู้ ใช่ไหม
รถพวกนี้มีกี่เกียร์
มีห้าเกียร์เลย
มีห้าเกียร์
มีเกียร์เดียวแหละ
<laughs> ดูเบาะเขาสิยังใหม่ๆอยู่เลยรถ
สภาพดีคันนี้
สภาพดี
อะไรมึงตากล้องพูดอะไร มึงเล่นมุกอะไรกันชอบมุกแปลกๆอ่ะคันนี้เดิมทั้งคันเลยนะสีไม่เคยทำคันนี้สวยมากนะครับ
ค่ะ เราก็ซื้อมาสภาพนี้ขายสภาพนี้เลยแค่อาบน้ำนิดหน่อย
ใช่ แสนสองห้าแล้วก็ซื้อมาราคาแถวนี้ด้วยไม่รู้เป็นไรไม่รู้มาขายทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ได้เอากำไรเยอะแต่เราอยากขายให้พี่ๆที่เขาสนใจแหละมีมีเนื้อคู่อยู่แล้ว
อืมถ้าถ้าขายอย่างเงี้ยเรียบร้อยครับ
พ่อค้าเดี๋ยวพ่อค้ามาเอาไปก่อน
วันต่อไปต้อง ต้องต้องต้องยุบเต็นท์แล้วครับค่าค่าใช้จ่ายไม่พอถ้าขายแบบนี้เอาไม่เป็นไรสิบสองห้ามาไปใช้กันพี่พี่เล็กๆน่ารักน่ารักตลาดนัด
<laughs> สิบสองห้า
อะไรก็แล้วแต่ละที่ว่ามัน
หรือว่าเอาตู้ออกไปทำรถฟู้ดทรัคก็ได้นะไปขายของมัน
เฮ้ยถ้าพูดทักก็อย่างนี้เลยเจาะเอาเฉยๆ
ได้ไหม อ๋อ
เปิดได้เลยเปิดข้างได้ข้างนึงเนี่ยคันนี้เออ
เปิดอ๋อมันเปิดข้างได้ นี่
นี่ทำได้เลยฟูดทักอ่ะ
เป็นขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะหนูเห็นเขาขายขายก๋วยเตี๋ยวขายกาแฟ
เออลงทุนไม่เยอะกาแฟกาแฟ เออ
ถ้าไม่มาเอาไปหนูจะไปขายนะ
เอา ขายอะไรวะ
ขายกาแฟหน้าเต็นท์เลย
อย่าเลย
ขาย
เปลืองกาแฟกู
กาแฟหน้าเต็นท์ขายให้ลูกค้าเมล็ดกาแฟบ้านพี่ต้นเยอะไง
ใช่ครับรถแสนกว่าบาทนะครับเครื่องชงกาแฟผมล้านกว่าบาทนะครับ
เครื่องชงกาแฟ <laughs> คุ้มกันมากนี่คันนี้ก็ Suzuki Carry เหมือนกันแต่สภาพแตกต่างกันนิดนึงคันนี้เราก็
โอ้แตกต่างอยู่แล้วกูยืนอยู่ฝั่งนู้นกูยังเห็นเลยว่าแตกต่าง
แตกต่างไม่ <laughs> เราก็จะขายราคาคันนี้เราขายอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะทำไมถึง
ก็ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ก็ครึ่งหนึ่ง
ไฟใหม่เนี่ย
แต่ไฟนี่
เบิกใหม่พันเจ็ดห้าสิบข้างหนึ่งไปแพงที่ผาย
ไฟหน้าไฟท้ายโดนไป สี่พัน กว่าบาทนะ <laughs> เราเปลี่ยนให้ เราเปลี่ยนให้ใหม่
เอาไปเลยพี่ๆหกหมื่นห้าไปทำเอาเองนะครับพ่อค้าโทรมาได้มีให้ได้นิดหน่อยแต่ก็ไม่น่าจะมีกำไรเท่าไหร่สองคันที่แล้วตัดไปตั้งหกหมื่นนะคันหนึ่งนะ
เนี่ยค่ะ ค่ะ คันหนึ่ง
เออไม่ได้ทำอะไรเลยนะสภาพกันแนวๆเนี่ยในปีศูนย์เก้ามั้ง
อืม
ศูนย์เก้าเครื่องดีเครื่องดีใช้ได้เลยนะครับมีหลังคาเนี่ยเดี๋ยวตากล้องไปทางนู้นหน่อย
ค่ะ เป็นตู้มีหลังคาทุกคันแหละ
รถขับได้วิ่งได้ปกตินะ
เพราะว่าเขาขับมาขายเรามันจะขับไม่ได้เลย <laughs>
เอาบอกไปไหนวะไปทำอยู่เหรอ บอกตัวนู้นไปทำอยู่นะครับ
ใช่ค่ะเบาะเอาไปทำอยู่เดี๋ยวปิด
แอร์แอร์มีปะเนี่ย
แอร์เย็นไหม
ไม่รู้ ไม่ได้ขับมาไง
คนขับขับมาพี่ต้นไม่รู้
เอาไม่เป็นไรนะครับน่าจะ น่าจะเย็นหรือน่าจะไม่เย็นก็ไม่รู้ไง หกหมื่นห้าแสนสองห้า
<laughs> แปดหมื่นห้าค่ะ
แปดหมื่นห้า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเจ็ด มีคนเหมาอ่ะ
เหมาได้เลยนะคะ
สามคันสองแสนห้า
ห้ามต่อแล้วราคานี้เลยเอารับเอกสารไปเลย
สามคันนะ
สามคันสองแสนห้า
มาแยกคันไม่ได้นะแยกคันเดี๋ยวอีกตรงฟงผมเหลือหมื่นห้า
<laughs>
สามคัน สองแสนห้า ถ้าจะซื้อสามคันก็โทรมาแล้วก็โอนตังอย่างเดียวไม่ต้องต่อต่อต่อก็จอดไว้อย่างเงี้ย จอดไว้นานแล้วนะครับแต่ละคันเนี่ย
ไม่มีเวลาดูแลรถเยอะ
<laughs> ผมไม่รวยขนาดนั้นเลยตากล้อง
เอาซื้อรถมาเก็บเครื่องมือ
หกห้า
หกห้า
ปีศูนย์เก้า
แสนสองห้า
แสนสองห้าปีสิบสี่
ปีห้าเจ็ด
ปีสิบหกแปดหมื่นห้านะครับ
ค่ะ
ราคาผมบอกได้เลยว่า สำหรับท่านที่หาแบบ มีนะตอนนั้นมีคนโทรมาบอกจะหาไปวางเครื่องปั่นไฟแบบวางของอะไรที่มันเคลื่อนได้เลื่อนได้อ่ะไม่มีไง
ราคาย่อมเยา ก่อนหน้านี้มีคนโทรเยอะ ก่อนหน้านี้มีลูกค้าทักไลน์มาถามเยอะนะหนูก็ตอบไปว่าไม่รู้ว่าจะมีตอนไหน
คือ ใช่ใช่
ตอนนี้มีแล้วหนูก็หาไลน์ไม่เจอแล้ว
คือบางคนก็เอาไปเก็บของก็มีนะนี่มีจริงๆนะผมไม่ได้แบบ
เอาไปจอดขวางเฉยๆก็มี
เออไม่ได้พูดเล่นนะเอาไปขวางหน้าบ้านคนอื่นพี่ๆอย่าคิดว่าไม่มีมีนะมีโทรมาหาผมว่าจะเอาไว้เก็บ เครื่องปั่นไฟ
ค่ะ
แล้วก็จะอยากให้มันแบบวิ่งได้
อ่ามันเคลื่อนที่ได้
เออให้มันไปทางนู้นทางนี้ได้แต่ไม่ได้ขับอะโดยปกติสถานะคือจอดอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ก็เนี่ยพวกเนี้ยผมว่าขึ้นได้ทุกเครื่องอะนะครับ
ตอบโจทย์ใช่
คุ้มทุกคันอย่างน้อยก็ดีกว่าไปออกเหล็กมาครอบมันนะมันเคลื่อนไม่ได้นี่มันวิ่งได้ไงวิ่งได้ทุกคันด้วยนะครับ
เนาะ
ลองดูเลยชอบคันไหนก็
ค่ะ
ติดต่อเบอร์โทร
มีตัวเลือกสามคัน
เบอร์โทรอะไรน้องแหม่มให้เบอร์โทรพี่ๆหน่อย
ศูนย์แปดห้าสามสี่แปดสองสี่ศูนย์ห้าค่ะหรือ add ไลน์พี่ต้นก็ได้นะคะ at ตัว at นะคะแล้วก็ T O N แล้วก็สามสามสามตัว add ไลน์พี่ต้นเดี๋ยวให้ตากล้องทิ้งไว้ให้หรือพี่
สำหรับใครมีรถพวกนี้นะ
อยากเอามาขายค่ะ
เอาไปขายที่อื่นไม่ซื้อ
เอาไปขายด้วย
ไม่เอา ขี้เกียจทำนะครับไปขายที่อื่นเลย
ไม่มัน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 ไม่ค่อยตอบโจทย์เราเท่าไหร่เราไม่ค่อยอะเรื่องอะไร
อย่างนี้ครับ มันไม่ใช่แนวทางที่ผมจะทำเท่าไหร่
อืม
รถพวกนี้บางทีลูกค้าขับมา turn เนี่ยเราไม่ซื้อก็ไม่ได้
เราต้องรับไว้
นะครับเราก็รับไว้
ค่ะ
คราวนี้จะให้เรามานั่งทำรถพวกนี้ก่อนบางทีมันก็ไม่ทันนะครับเพราะว่าลูกค้าซื้อเราก็ต้องไปทำรถลูกค้าให้เสร็จ
ใช่
เสร็จปุ๊บเราก็จะส่งพอคันนั้นยังไม่เสร็จคันใหม่จองต่อก็มาทำคันใหม่อีก
ใช่มันไม่มีเวลามาทำ
มันก็จะ process ของงานมันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ย มาหลายหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่ารถเนี่ยบางคันเนี่ย เราก็ไม่ได้ซ่อมไม่ได้แตะสักที
ใช่
กว่าจะไปแตะอีกทีก็นานแล้ว
ใช่
หลายวันหลายเดือนด้วยซ้ำบางคันนะครับ
ใช่
อย่างเงี้ยเปลี่ยนแบตใหม่เกือบทุกคันแหละเพราะว่ามันจอดจอดเสร็จแบตพัง
มันจอดนาน แบตเสื่อม
แบตพังอ้าวเปลี่ยนแบต เปลี่ยนแบตเสร็จอ้าวขยับมาทีอ้าวลูกค้าจองอีกคันไปดูอีกแล้ว
ก็ต้องทิ้งงานไว้ก่อน
มันมันก็จะวนๆเวียนเวียนวนๆเวียนเวียนอยู่ท่าเนี้ย
ใช่ค่ะ
เราก็เลยไม่ได้ซ่อมสักทีนะครับ อย่างนั้นน่ะเราไม่มีเวลาที่จะทำเราไม่มีแนวทางที่เราจะทำอะไรให้มันแบบเออแล้วกลุ่มลูกค้าเราก็ไม่ค่อยได้มี
กลุ่มลูกค้าเราไปทางรถสี่ล้อรถบรรทุกซะมากกว่า
ใช่ครับเราเราขายพวกนั้นมากกว่าก็เลย
ใช่
อ่ะใครที่ถนัดจะเอาไปทำขายก็โทรมานะครับใครที่จะไปใช้งานแบบเอออยากได้คันเล็กๆแสนหนึ่งแปดห่มื่นเอาไปใช้วิ่งตลาดนัดทอยของขนาดเล็กหรือ
ค่ะ อืมราคาตำๆอืม
มีรถใหญ่อยู่แล้วเอาไปซอยซอยเอาวิ่งในซอยในอะไรก็ ก็สุดแท้แต่ที่จะใช้กันนะครับก็ก็มีเนี่ยมีแค่สามคันเนี่ยแหละ
ค่ะ มีตัวเลือกให้ดูสามคันน่ะหน้าตา
เออแล้วใครที่จะมาขายก็
ซื้อแหละ
เออไม่ซื้อ
ซื้อไหม ไม่ซื้อหรอ
เออขายที่อื่นได้ราคาดีกว่าผมซื้อถูกอะขายผมก็ถูกไม่เป็นไร
เพราะว่า อ่า
<laughs> เพราะอันนี้จริงๆแพงทุกคันเลยนะเนี่ยซื้อรับเทิร์นมาเนี่ยราคาแบบ
จริงๆราคาที่ตั้งขายอ่ะเป็นราคาที่เราซื้อมาใกล้เคียงกันมากๆใช่
โอ้โหไม่มีกำไรพี่มันรับเทิร์นมาบางทีตีถูกเขาก็บอกว่าไม่เหลือ จะเอามาดาวรถจะมาอะไรเงี้ยมาเราก็ต้องแบบเออแค่นแค่นมาอะไรเงี้ยบางคันก็ไม่ได้อยากจะซื้ออะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่า
อืม
เรารู้ชะตากรรมของเราอยู่แล้วว่าปลายทางเราจะไม่มีกำไร
ใช่
แล้วก็ปลายทางของเราก็จะอย่างเงี้ย
ก็ต้องมา
นี่ถ้าเกิดมานั่งคิดทุนกันจริงๆจังๆบางคันขาดทุนนะครับผมบอกได้เลยว่าบางคันขาดจริงนะพี่ๆไม่ได้ขาดแบบคอนเทนต์นะ มันมันมีค่าใช้จ่ายที่
แต่ไหม
เราไม่ได้จดแล้วก็เราไม่ได้ไปใส่ใจกับมัน
ใช่ ใช่
เนี่ยอย่างบางคันลองแล้วลองอีกค่าแก๊สค่าน้ำมันค่าโอ้ย
อย่างบาง ใช่ อย่างอย่างบางคันน่ะกว่าจะได้เอกสารมาไปสามรอบน่ะ
ใช่ครับอย่าอย่าบอกว่ามันอย่าอย่าบอกว่ามัน
น้ำมันรอบละห้าร้อยห้ารอบละห้าร้อยรอบละพันเนาะ
เออมันไม่ได้ขาด
มันหมดทุกอย่าง
ไอ้ผมอ่ะขาดทุนเนี่ยไม่คอนเทนต์หรอกแต่มันไม่ได้ขาดเยอะแยะอะไรห้าพันสามพันหรือว่าค่าใช้จ่ายแฝงที่เราไม่เห็น
ค่ะ
ในบัญชีเราอาจจะมีกำไรแต่อะไรแฝงๆบางทีเราลืมเราก็ไม่ได้ตก
ใช่
บกพร่องเพราะเราทำกันแบบ จริงๆก็เหมือนครอบครัวแต่ก็หลายคนหน่อยแค่นั้นเองนะครับเราไม่ได้แบบ ถึงขนาดแบบว่าเพราะไม่งั้นพี่ๆจะมาต่อรองผมไม่ได้หรอก ถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะคือเราลูกค้าอยากใช้
อืม
เราพอขายมีกำไรเราก็ขายส่วนใหญ่นะครับจะเป็นซะอย่างนั้น นะครับ ก็พี่ๆลองดูนะครับเชื่อว่ามีหลายๆคนหาแบบนี้แหละ
ค่ะ มี
คือจริงๆมันอย่างอย่างซูซูกิเนี่ยเชื่อมั่นเขาได้เลยเขารถเขาโอเค นะครับ
เห็นคันนั้นหน้าตาเป็นอย่างนี้มันก็ยังวิ่งดีอยู่นะคะแค่สีมันก็มี
รถเขาโอเคเลยรถ
ใช่ ตากล้องนี่ก็ชอบให้หาเรื่องชาวบ้านชาวช่องเขาอีกแล้ว เดี๋ยวก็เข้าเรื่องพี่เสื้อลายมั่งเดี๋ยวก็โอ้โหไม่ต้องวกเข้ามาเลย
<laughs> นั่นแหละครับพี่ๆลองดูนะครับชอบก็โทรมาได้นะครับเอาไปใช้งานอะไรก็แล้วแต่
<chuckles> ค่ะ
พี่ๆจะ
พิจารณาเอาเลย
พิจารณาไปเนื้อคู่
ค่ะ
ก็แล้วแต่นะครับรถขับส่งได้ทุกคันนะครับรถพร้อมใช้ทุกคันในวันที่ท่านออกรถ
ค่ะ
อย่างคันนั้นอ่ะเดี๋ยวเราก็ดูให้เพราะจริงๆก็ดูมาหลายคันแล้ว นั่งไล่ๆเช็คจนมันวิ่งได้ปกติแล้วถึงเอามาถ่ายเนี่ยนะครับ
นี่เราไปลองขับกันหมดแล้ว
ใช่ลองขับมั่งอะไรมั่งวุ่นหมดนะครับ
ใช่
เอาเอาเอาใครมาชอบก็มาเอาไปนะครับสามคันในยี่สิบห้าเลย
อยากขายอยากขายหมดเลย
เออไม่มีหรอก
ไม่มีหรอกมีมีมีขอให้มีขอให้เจอเนื้อคู่นะคะพี่ๆคนไหนที่ถามมาบ่อยๆก่อนช่วงหน้าเนี้ยโทรมาได้เลย
เขาซื้อทีละคัน อ่า เอาสี่ล้อมาแลกได้นะ
อันนี้ชอบเลยทางถนัดจ้ะ
<laughs> เออเอาสี่ล้อมาแลกได้ใครมีสี่ล้อจะขายก็โทรมาได้นะครับพร้อมรับซื้อ
ค่ะ
ยังรับซื้ออยู่อีก อีกเยอะมาเหอะมีก็มานะครับมีก็มาผมรับผมรับนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เนาะน้องแหม่มเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ